สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีสิงห์และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ เปิดไพ่เปรียบเทียบนะครับ วางแผนแนะนำและตัดสินใจ ราศีสิงห์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า A ดีกว่า หรือ V จะดีกว่า เดี๋ยวเรามาลองเปิดไพ่ดูนะครับ ราศีสิงห์เดี๋ยวคุณลองมา ติต่างสมมุติว่า A คืออะไรและ V ของคุณนั่นคืออะไร แล้วเรา มาอ่าน ไพ่ดูกันว่า ไพ่แต่ละใบ จะบอกอะไรกับเราบ้าง เรามาดูกันนะครับในส่วนของ A จะดีกว่าไหม A เป็น The World ความหมายของ The World คืออะไรครับ ผ่านประสบการณ์ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะ เรียนรู้มาเยอะแล้ว เราพอใจที่จะเป็นแบบนี้แล้ว The World คือง่ายๆ สบายๆ พอใจ มีเท่านี้ก็ใช้เท่านี้ แล้ว V ล่ะ V คือ happy นะ 10ถ้วย มีความสุขกับคนข้างๆ ไม่ได้มีความสุขคนเดียว แต่มีคนอื่นๆเข้ามาร่วมในความสุขนี้ด้วย สุขกันทั่วหน้า แต่ A นะสุขคนเดียว พอเห็นภาพไหม A the world ฉันก็มีความสุขของฉันแบบนี้แหละตัวคนเดียวสบายๆ ชิลๆ แต่ V เนี่ยไม่ได้สุขคนเดียวครับ สุขทั้งครอบครัว สุขกันทั่วหน้า นะ ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะว่าคุณเปรียบเทียบ A กับ V เป็นเรื่องอะไร แต่ตอนนี้เราเห็นชัดใบแรกเห็นชัดเลยว่า A สุขคนเดียว V สุขทั้งครอบครัว แล้ว A ล่ะอีกใบหนึ่ง สุขคนเดียวจะทำอะไรก็ได้ไม่ต้องเกรงใจใคร 7 ดาบ มีความสุขอ่ะฉันจะทำอะไรของฉันไม่มีใครว่าไม่มีผิดศีลธรรม ไม่มีผิดอะไรฉันก็อยากจะทำแบบเนี้ยเพราะว่า ก็ฉันพอใจที่จะเป็นแบบนี้ นึกออกไหม ไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะว่ามันไม่ต้องไปรับผิดชอบไม่ต้องไปแคร์ความรู้สึกใคร ฉันอยู่ของฉันคนเดียว มีความสุข ตามอัตภาพคนเดียวจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปแคร์ใครไม่ต้องกังวลว่าใครจะมองว่าจะดีหรือชั่วจะ ยังไง ก็ฉันพึงพอใจแบบนี้ A นะ แต่ถ้า V อ่ะมันมีเรื่องของความสุขของครอบครัว มันเป็นเรื่องของการแคร์ความรู้สึกกัน A แคร์ความรู้สึกตัวเอง A นะแคร์ความรู้สึกตัวเอง อยากทำอะไรก็ได้ทำ แต่ V เนี่ย คนอื่นต้องมีความสุขด้วยแคร์ในเรื่องของความรู้สึกของคนอื่นด้วย โอเคนะ เรามาดูต่อใบสุดท้าย เป็นเด็กถือดาบ แน่ชัดแล้วมหาเล็กถือดาบเนี่ย คือวางแผนตัดสินใจทำอะไรด้วยตัวเอง ทางเลือกของ A นะ A ดีกว่าไหม A เนี่ยเป็นตัวของตัวเองจะทำอะไรก็ได้ มันมีความเป็นอารมณ์มันมีความเป็นส่วนตัว มันไม่ต้องไปแคร์ความรู้สึกใครๆทั้งนั้น เลือกเองตัดสินใจเองทำเองวางแผนคิดเองความสุขอยู่ที่ตัวเองหมด ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ตัวเอง V ทำเพื่อความสุขของครอบครัว ทำเพื่อความสุขของคนรอบข้าง แคร์ความรู้สึกกับคนในครอบครัว เพราะฉะนั้น V เราเห็นชัดแล้วว่าเน้นครอบครัวเป็นหลัก สิ่งที่ทำแต่มันต้องทำเยอะนะ8เหรียญมันต้องทำเยอะนะเพราะว่าแคร์ความรู้สึกหลายๆคน แต่ A เนี่ย นึกจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ทำเพื่อตัวคนเดียว เพราะฉะนั้นเราจะเห็นสองทางเนี้ยแตกต่างกัน ถ้าคุณเลือกฝั่ง A แหละเอาตัวคุณเป็นที่ตั้ง เอาตัวคุณเป็นที่ตั้งเลยนะแต่ถ้าตัว V อ่ะ เอาครอบครัวเป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นคุณก็ลองเปรียบเทียบดู ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งแต่มันก็ไม่น่าจะ คือทางนี้เราด้วยว่าผมเองผมไม่รู้ว่าคุณ แต่ละคุณคุณแต่ละท่าน เปรียบ A เป็นอะไรหรือ V เป็นอะไรแต่ผมจะยกตัวอย่างให้ดูเห็นง่ายๆครับ ถ้าผมจะซื้อรถสักคันหนึ่งอะ A จะเป็นรถแบบส่วนบุคคล รถเล็กๆหน่อย เน้นคนเดียว ขับไม่เกิน2คนหรือ3คนรถเล็กๆแต่ถ้าเป็น V อ่ะมันจะเป็นรถครอบครัว รถใหญ่บึ้มเลยไปไหนเป็นครอบครัว พอนึกออกไหม ถ้าเป็น A บ้านเล็กๆก็พอ บ้านคอนเทนเนอร์ก็ได้บ้านน็อกดาวน์คอนเทนเนอร์เล็กๆไม่ต้องฟังก์ชันเยอะอยู่คนเดียว แต่ถ้าเป็น V นะโอ้โหบ้านหลังเบ้อเริ่มเลยครอบครัวใหญ่ นักเรียนนักศึกษาพอเห็นภาพไหม นี่แหละเพราะฉะนั้น A เนี่ยมันเป็นทางของไม่ได้มีพันธะไม่มีผูกพันอะไร เป็นตัวของตัวเอง ตัวคนเดียว แต่ถ้าเป็น V เมื่อไหร่มันจะมีคำว่า family เข้ามา เพราะฉะนั้นมันก็ต้องนึกถึงความรู้สึกของคนต่างๆไปในครอบครัว โอเค ประมาณนี้นะครับจบแล้วราศีสิงห์ ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ